สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันนะคะในรายการเตือนภัยใกล้ตัวกับเคเบิลในวันนี้นะคะดิฉันก็มีภัยใกล้ตัวมาฝากท่านผู้ชมและภัยใกล้ตัวที่จะนำมาฝากในวันนี้นะคะถือได้ว่าเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากเลยค่ะดังนั้นอยากให้ท่านผู้ชมนะคะระมัดระวังกันหน่อยนะคะสำหรับเตือนภัยที่จะนำเสนอต่อไปนี้จะเป็นภัยเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เตือนภัยวันนี้เป็นภัยเกี่ยวกับน้องๆลูกๆหลานๆโดยเฉพาะ เนื่องจากว่าได้มีเด็กชายวัย สิบสอง ปีนักเรียนชั้นป หก โรงเรียนสุวพันธ์สนิทวงศ์พิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปทัศนศึกษาที่ตัวเมืองอยุธยา ซึ่งน้องคนดังกล่าวได้ไปทัศนศึกษาที่ตัวเมืองอยุธยากับโรงเรียนและก่อนกลับบ้านได้แวะที่ตลาดนัดซื้อแหวนโลหะสองวงสวมใส่ พอมาถึงบ้านถอดได้หนึ่งวงส่วนอีกหนึ่งวงนะคะถอดไม่ออก จนผ่านมาหนึ่งอาทิตย์นิ้วก็เริ่มบวมเพราะไปกดทับการไหลเวียนของกระแสโลหิตที่นิ้ว แต่ไม่กล้าบอกผู้ปกครองเพราะกลัวจะโดนดุจนกระทั่งแม่ค้าในโรงเรียนสังเกตเห็นว่านิ้วบวม จึงพยายามถามเพื่อให้มาพบตำรวจ และขอให้ช่วยนำแหวนออกจากนิ้ว ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำคีมมาพยายามตัดแต่พบว่าเป็นโลหะที่แข็งมาก จึงต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องเจียตัดโลหะขนาดเล็กพร้อมใช้ความระมัดระวังอย่างที่สุด ในการดำเนินการใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีค่ะจึงสามารถตัดแหวนออกได้สำเร็จท่ามกลางความโล่งใจของทุกคน และล่าสุดนะคะเด็กชายคนดังกล่าวปลอดภัยแล้วอย่างไรก็ตามนะคะอยากฝากไปถึงน้องๆทุกๆคนโปรดระมัดระวังและหากเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นเดียวกันนี้ควรที่จะปรึกษาผู้ปกครองไม่ควรปล่อยไว้เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้และหากเกิดอะไรขึ้นคนที่เสียใจมากที่สุดก็คือผู้ปกครองของเราค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมคะกับภัยใกล้ตัวที่ดิฉันนำมาฝากในวันนี้ถือได้ว่าภัยที่ดิฉันนำมาฝากในวันนี้นะคะใกล้ตัวเรามากเลยทีเดียวค่ะยังไงก็ระมัดระวังกันหน่อยนะคะและสำหรับคราวหน้านะคะจะเป็นเตือนภัยในรูปแบบอะไรและจะเป็นเตือนภัยแบบไหนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ